สิ่งที่ได้ยินนะสิ่งที่ได้ยินคือ ถ้าเธออยากฉลาดเหมือนเขาเธอก็ทำเหมือนเขาสิใช่ไหมถ้าเธออยากถ้าใช่ปะ <laughs> คือฉันไม่ชอบเลียนแบบใคร หรอ เลียนแบบได้ บางอย่างไง หรอ อย่างบางอย่างของมันไม่ไอฉันเนี่ยเห็นของสีชมพูใช่ปะเรื่องของเรื่องคือฉันชอบไปเดินห้างแล้วพี่ฉันก็ชอบสีชมพูใช่ไหม ฉันไม่รู้สึกอะไรหรอก ไอซื้อให้อ่ะก็ฉันไม่ว่างขนาดนั้นไงแล้วทุกของทุกชิ้นฉันต้องไปซื้อไปแบกมาทำไมไม่รู้จักเห็นใจคนอื่นอ่ะ ใช่ไหมล่ะ อะไรวะ ไม่ใช่เห็นใจคนอื่นหรอก คือแบบว่า เห็นใจคนอื่นใช่ มึงต้องรู้จักเห็นใจคนอื่นไง ไม่ได้สนใจเลยหรอก นี่ดูนี่คือของรักของฉัน ของรักของฉันอันนี้คือให้ดูอัลบั้มรูปไหม อันนี้เป็นอัลบั้มที่สะสม Harry Potter Harry Potter Harry Potter นะจ๊ะ Harry Potter <laughs> นี่คือ อะไรต้องพูดหลายครั้งด้วยชอบอ่ะนี่คืออัลบั้มที่ไปเที่ยวกับเพื่อน อย่าไปคิดว่าเราเป็นคนไม่มีตังค์เราต้องคิดว่าเราเป็นคนมีตังค์ แต่ทำตัวไม่มีตังค์แบบนี้ถึงถูกถึงจะรวย <laughs> ยังไม่รวยเลยก็ใช่ไง ก็ต้องดูสันดานคนที่เขามีตังค์ว่าเขาเป็นยังไงแล้วก็ทำตามใช่ปะล่ะ ทำตามหมดก็ถ้าเรามีตังค์จริงเราทำตามเราก็รวยเท่าเขาอย่างฉันได้ยินมาหลายครั้งแล้วนะว่าถ้าทำเหมือน CP Hall เธอก็รวยเท่า CP Hall สิถ้าทำเหมือนในหลวงก็รวยเหมือนในหลวงสิใช่ไหม แต่มึงจะไปเหมือนเขาทำไมล่ะ เราเงินไม่เท่าถ้าเราทะเยอทะยานขนาดนั้นชาตินี้ ทีนี้นาฉันเนี่ยสอนอีกอย่างคือนาฉันคิดกลับแล้วนะคำพูดนาฉันจะเป็นคนที่คิดกลับอัตโนมัติคือคนที่ทำจนเป็นสันดานแล้วทุกอย่างจะคิดกลับหมดนี้ฉันเลยคิดว่าอ๋อ ป้าฉันแบบว่าไม่ได้นิสัยไม่ดีหรอก ซะทีเดียวคือไม่ได้นิสัยไม่ดีแต่ด้วยความที่แบบว่า เป็นลูกน้องเป็นอะไรอย่างเงี้ยเป็นลูกจ้างจนเป็นสันดานแล้วไงทีนี้คำพูดไงเขาจะไม่เข้าใจเรื่องคำพูดฉันเลยแบบมองข้ามไปเลยแต่สันดานนะเปลี่ยนยากนะ เข้าใจปะล่ะ ไอ้ฉันน่ะจะไม่หยิบของคนอื่นไง ไม่หยิบของคนอื่นอ่ะ ไม่ใช่ไม่หยิบของคนอื่นคือไม่ใช่ของคนอื่นมั่วซั่วไงจะใช้เขาถ้าจำเป็นก็ต้องขอ แบบเนี้ยฉันถึงโกรธไงเข้าใจปะล่ะ แต่ฉันไม่พูดไงเพราะฉันไม่ชอบถ้าฉันไม่ชอบเขาจะไม่พูดเพราะว่าน้าฉันไม่เคยสอนฉันเลยไงไม่เคยสอนฉันเลยไอ้พวกนี้คือสิ่งที่ฉันเรียนรู้ด้วยตัวฉันเองไง เข้าใจปะล่ะ ฉันเลยไม่เข้าใจว่าทำไมเขาไม่เหมือนเราวะใช่ไงบ้านฉันเป็นคนที่ชอบคนที่เหมือนกันไงเหมือนน้าฉันนะถ้าฉันเหมือนน้าฉันก็รักฉันสิ ไม่เกี่ยวหรอกก็ใช่ไง ทะเลาะกันทำไมเนี่ย อันนี้คือ อัลบั้มรูปเพื่อนนะจ๊ะอัลบั้มรูปครอบครัว มีหลายอัลบั้มอันนี้ก็ซื้อที่เดอะมอลล์เราซื้อของที่เรารักจริงๆอันเนี้ยซื้อมานานมากก็ยังเก็บอยู่แต่งให้สวยถ้าเราไม่คิดอะไรอันนี้กงเรา ถ้าเราไม่อิจฉาใครอะพูดง่ายมันก็จะแบบว่านี่ทาแป้งหอมศรีจันทร์นะ หน้ามันจะขาวแล้วเราก็พ่นสเปรย์ดร.สมชายสิวจะได้ไม่ขึ้นนะ วิธีแต่งห้องนะ อันนี้ก็น้องคิตตี้ของฉันเนี่ยรูปสมัยก่อนฉันไม่ต่างเลยใช่ปะ <laughs> ไม่เป็นไรหรอกอวดได้ถ้ามาอวดของกับฉันได้เลยฉันไม่ขี้ฉาหรอกมาอวดได้เลยแบบมีตังค์ใช่ป่ะเอาของมาอวดได้เลยฉันไม่รู้สึกเลย เพราะว่าฉันไม่ใช่คนมีตังค์อยู่แล้วไงไอเนี่ยมันติดเรื่องสันดานแต่คือแบบว่าคนเราใช่ปะล่ะคนเราคืออะไร คือเรื่องชาวบ้านไงพวกมึงคือเรื่องชาวบ้านสัตว์กูตอนหน้าแล้วหลังไง ไอแต่ก่อนเนี่ยยังฟังคนพูดคนอื่นเดี๋ยวนี้ไม่ฟังแล้วไง พูดจะพูดกี่ครั้งก็ต้องเหมือนกันไงก็ใช่ไง ใครว่ามึงก็ใช่ไง มึงโง่ไอ้ควายกูเกลียดพวกมึงกูจะไม่คุยกับพวกมึงเลยพวกมึงโง่